ร้องเมียกู พอทีหลังกูแก้แกนหยัดผม แก้แกนเนื้อยังพูดอยู่จ้องตัว กูไปแกล้งเผื่อนก็ ป้าปูไปตึงใจในพิมพ์บ้านเขาก้าวให้กีบ ก้องตัวตัวตายกูไว้ในพิมพ์บ้านกู มึงแล่จริงแกเว้นซอยตัวตายกูป้าใจของเขา ตัวเป็นกี่ว่าเมียกูเหล่าพ่อเหล่าตา พักผ่อนกันตรงนี้ ก็มันใกล้ค่ำแล้วหรือกงนั่นได้ยินเสียงไก่กัน มันหน่วยทำเสียงไก่ใครจริงไก่จะไก่เตือน เสียงกาหน่อยกากากา กบ กุ้ง ไอ้อันนี้โป่งทำนะ ให้ลุงตังทำใครนะลุงตังพัวจริง ก็อยากตังปะ ทำใจแรงไรปะเปลี่ยนตัง ปะมาหน่อยหน่อย ว่า เตี๋ยวปะเตี๋ยวกันร้อยนะ ขนาดกินข้าวนี่ปะหำปะหำอาบน้ำปะตูมปะตูมคืนนั้นนี่ได้กลางดึก เบิดเบิดดึกดึก ไม่เราทำไม่ได้เรินไว้จ้ะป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 ะ แกย่นมากอ๋อ เออเว้นปะปะปะ เจียงกาทำได้เจียงก้อยทำได้มู่ทำได้ทำมู่เฮ้ เฮ้ เฮ้ มู่เลยมู่ตุกา เฮ้ อันมู่ตุกาเออ อะไรอันมู่ยาก้าว มู่เลยมู่ถอด ไม่รู้ได้หมดตัวได้เลยอะไรมู่บานละลาน อันกองตันตักจิ้นนะ ตันตักจิ้นอันนั้นตันนายก เฮได้มู่บานละลาน ดูกูคิดแค่ได้ดูแต่ว่าวันก่อนป้าเบี้ยไปออกรอยบ่โดด ไอ้ร้อยโรคละจำที่บาท ตามกัวเป็นไรลุงกัว กัวเป็นวัดจำทิพ กัดมุกไม้กัวกัด ขี้รั่วกัวจ้องรู้ฮอกทิพ เอ้ยไม่กัวเอ้ย จำทิพ เวลาเอ้ยอู้อือไม่กัวอือขี้วัวกัวจ้องอู้ฮอกทิพ จำไม่กัวจำ จำทิพ เวลาจำตาเว่งเว่งไม่กัวเว่งเว่งขี้กางอะกัวเทกนึง ที่มาบาด รู้จักประหยัดนะงอคู เล่นว่าป้าไปออกรอยเบื่อโดดไม่โดดเปลือ มันใจกูตอดเรือเลยมั้งใจตอดเรือเออกลุ่มเอาเกลือนเว้นทำทริปแล้วมันเชื่อกันตายเออกู มึงคิดว่าตั้งแต่ต้นก็ตึงปางวันจะโดดติดเกลือนเป็นของกู ไม่ใช่ยานะ ของกูแก่ให้แล้วอ๋อ นึกว่าไม่เป็น ที่รอดด้วยเนอะเราตาน จริง เดี๋ยวทุกคนพักผ่อนกันตรงนี้ครับ พอผมจัดเวรยามให้เจ้าใจพักผ่อนกันให้สบายพระทัยต่อเจ้าได้เสด็จกันต่อ ค่ะมาทางนี้ที่พระองค์ นี่พวกเราหนัง นกนกกับมังหน่อยตรงนี้เออเรานกกันเนี่ย ไปทุนแล้วอ๋อ เล่นไปเถอะน้ำเปลือมึงไอ้เรื่องการพนันนั้นจบนักหน้าอ๋อกล้องร้อยนะการพนัน กูจบเล่น จริงอย่าเที่ยวเล่นนะเนอะมันใจดำเปลือ เบอร์ได้จอบกูเบอร์เออเคยโตกมั้งไหมเบอร์ไม่ กูจะไม่โตกเลยหัวหนึ่งรองร่ำมันไม่โตกแล้ว ซอยเอ็นไม่ไม่โตกเลยหัวหนึ่งรองร่ำไม่โตกไปใต้โรบแกเมืองก้อนจังใต้โรบบอกตัวตรงแล้วมึงเลย ไม่มีเจอบาเดียวกู ซอยไปตึงแกว่าเออข้ามานั่งตรงนี้แล้วแกไปตึงจับกลอง ระวังว่าหนึ่งสองสามว่า เช็คออกว่า ไม่มีได้เจอบาเดียว พอโยจ้องวัน ซอยได้ใจเมื่อเถิด ใจจากปัตตาลุงเบอร์ใจเออ ปิดเปจ้องเบิ้ลใจว่าเปลือ ว่าจาโอมโลกยารองอ้าพัว มึงเจอเลยกูเจอจะนี่ เส้นเจอจะนี่บ้านเราก็ออกเบอร์เป็นรัดกัน ออกเป็นรัดแต่ ถ้าใจเคยเจอโต๊ะกับโต๊ะออกหลังที่ออกกลางก้าวกลางก้าวเต้า ช้างเรดหัวอะไรแบบนั้นออกซ้ำตัวเหมือนกันเอออย่างที่ห้ามเหมือนกันเนี่ย ช้างลิงช้างแล้วห้ามหรือรอดลิงห้ามช้างอ้าว กลางก้าวกลางก้าวแอบอย่างที่ กูจ้วนมากูแต่งโต๊ะแต่ว่า เออจ้วนมากูแต่งลอยลอยเออ โยป่าเจ้าอมลูกยาโรงอาพวกกูเจอจะนี่ ออกกันเลยออกคาบเปลี่ยนเหมือน เส้นออกเป็นคาบมองแล้วมาโรไหมโยป่าเจ้าอมลูกยาโรงอาพวกจะนี่นะจะนี่ปลือคาบ แม่นักนั้นก็โยป่าเจ้าอมลูกยาโรงอาพวกแม่นักปลากระดงเออ โรงอาพวกว่าเปลือพี่มากกา เห็นออกเป็นคาบมองเลยกันมากาแล้วไม่ใช่คาบ อ๋อเออจริง ผักเล่นกันในเบอร์ก็กว่าบ้าน แต่ออกแปลกๆแกอยู่อ๋อ เล่นไม่ได้แล้วนี่ นี่กูไม่แล้วยาบ้ายาเบ็ดยึดมัดไม่ใกล้แล้วกู มึงเออลั่นบ้าวกูมไปแล้วใช่ โยภูเก็ตรังจับติด เออนายจับติดไปยาบ้าไปใกล้รัง นายจับเออยืนนับวันตูที่โคควายทิกเวนเอกนายเต้นรังว่าโดนาย โลกัวเต้นแล้วเรื่องว่าโดนาย โลกัวเต้นแล้ว ว่าไงเตี้ยงเหยียดผมนายมัดประพล ดีกว่าเปี้ยไปปกติ อบต อบตเออแกช่วยเป่าไง ฉันเติบนะอ๋อแกรู้จักเปผู้กับผู้คุมเรือนจำแกรู้จักเป ผู้คุมร่างเออ อบตดีจูรู้จักเปนี่ ผู้คุมร่างเออมึงไอ้ก้าวมาร่างกูแกกว่าไง แต่อันนี้ก้าวไปแล้วทำไมดีไงก็ยิงออกกว่านี้ หนังตรงนี้นู่นนู่นเราพลัดกันนอนป้อนกันหนังก็วะ พลัดกันนอนป้อนกันหนังเออ นะเพื่อหลังตีมันวะ การพลัดเวียนกันเออ ใครนอนคอนะกูเออ ปนนี้นับหนึ่งถึงสิบเคยนับลงสิบนอนคอกันอ่าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูนอนคอนะลองไงลอง ลอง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  อันนี้จริงแล้วเอาหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ลองแล้วอันลองแล้ว เอาแต่นี้จริงแล้วจะมันลองกี่อนเอ๊ะเวลามึงยิงบากูเป็นเจ้ามึงมึงลองทางไหนน้อย เอาเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลองทิ้งก่อน อย่างนี้จริงแล้วอ๋อเราจริงกี่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบ นอนแล้วเดี๋ยวที่ ไอ้ไรวะเอาเลยไรวะเปลือ นับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้า สิบอะ แล้วใจสิบโยแต่เตะมึงนะก็มึงใจดุมนะสิบน้อย บอกเลยว่าเจอรุนอย่างสิบนะ เอาที่ จ้าจ้ากันน้อง หนึ่งสอง จิ้ม อ่ะอย่าจิ้มเลย จ้ามอะไรก็จ้ามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนอนแล้วโรพี่อะไรกูกันนี่ มายามที่พระลับไล่ในปนา แจ้งอักกีลูกมาระ บัดนี้ปานปายะ เดินป่ามาพบปักพระนอไต แม่นาใหญ่เรียกร้องพี่ ให้มาตีงามตา ว่าสังเกตดูก็รู้ได้ ว่าเรานี่พบใจล้อ เห็นหรือเปล่าคุณแก้ว ไม่รู้โลกก็อย่าโน่ สังเกตดูก็รู้ได้ ว่าเราพบใจรูปล้อ นวลแล้วจะนำพา ไปกรุงศรี หยุดพักจองหน้าได้ทันที เห็นยิ่งมีมานอนกา แรงผู้ใจมาแต่น้อยไม่รู้โบนี่มานอนอยู่ รับ เออไม่ตื่น ทำเพื่อ ทำไง ลอยเดินไปต่างนี้ก็ไม่ได้เลขฉันอยากได้เป็นผัวอ๋อ อยากสั่งไว้แล้ว สั่งไว้ยังไงอ๋อ อยากสั่งไว้แล้วว่าตามาเมืองมนุษย์อย่ามายุ่งกับผู้ชาย เกิดตนตองลบไปแล้วเจ็บแล้ว ไม่ปลื้อตาตองก็แตง แตงในตังน้อยน้อยลูกขาทำแตงเพื่อ ล้านเจ้ากูตองงอกเดือนป้าทำแตงช่องเบอร์เจ็ด มึงพากลับมาไว้สักสามเดือนเลยเลยไปทำเอิ้นนะสามสิบบาท จอยอะเกิด นี่กลุ่มยักษ์ทำตูดทำเพื่อเพียง สมมุติไปไอ้แกปะหน้าได้ สมมุติว่าอยากมาใหญ่เออ อยากตึงพบแจ้งอักคีทอง อีแจ้งอักคีกูเป็นยักษ์ว่ามึงเป็นแจ้งอักคีสวัสดีครับพ่อเออแจ้งอักคีทองเดียวดับ สมมติว่าแจ้งอักคีทองทำไมหน้าที่อย่างนี้ทอง กูบอกแล้วว่าไปเมืองมนุษย์เนี่ยเที่ยวมัวใครโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปโดนนี่ท่าไหนถึงท้องกลับมาจำท่าไม่ได้ เปรต ไม่ใช่กูตั้มปนนั้น บอกมัดปนนั้นกำจบตรงนี้ คงจะไม่มีปัญหาหรอกนายพูนแก้วแล้วจนป้ายตำพัวแล้วอยากไม่เห็นเนอะ ถ้าพ่อไม่ เอาอย่างนี้ก็ได้เราพาไปพลอดรักกันที่ในถ้ำ ที่เรานอนเมื่อคืนนี้ได้ พาไปพลอดรักในถ้ำแต่ว่าถ้าทองโดนแกปะหน้าเอง ได้ ไม่ปลื้มนะอย่าไปคัดคอนะ คนเราคัดคอเผือนมาดี กูในในปุ่นแก้วแต่ก็อยากนายเพียกไม่คัดคอ ใครกูไม่คัดคอเคยนี่ มึงเออ วันก่อนเล่นไม้เปือนโปลกมังคุดริมเด่น ไอ้ยันกัดกันตีแต่ก่อนจากกันเลยกูไม่กัดเลย ก่อนจากกันเออปลูกไม้ไปปลูก เอิดปลูกไม้ไปปลูกเกอกูเอาไม้ไปปลูกไปปลูกคนนู้นปั้นโอ้งามนะไม้ไปอันใบเกี้ยวกว่าครับ ใช่ไหมกัดนี่ ปลูกไว้ลำเนี้ยกว่าเอ้ ไม่กัดไม่กัด พอไปบ้านนู้ไอ้บ้านน่ะร้อยจริงนะเปียกปลูกไม้ไปตรงนั้นใส่ปุ๋ยทุกวันช่วยเลยก่อยเล่นะไม้ไปปลูกกี่ตายเลย ไม่กัดเจอทีนี้น้องอันเอ็นกูไม่กัดก็เคยมันลงภูมิตา จริงกันนะบ่าวเอ็นก็ว่าเมียต้นเพื่อน้องตั้งตำบลแล้ว เตียเนี่ยกัดไม้ มึงว่าเปลือกว่าเออแล้วมึงอยู่เปลือกไม่ได้แล้วคนที ทีนี้ คนเดียวนี่แต่กูกัดแต่เตียวปลูกมังคุดนั่นแหละ จอยเผือนปลูกมังคุดไว้ริมแดน ทีนี้มังคุดพอใหญ่โปรกิ่งมาแดนกูดิ กูค่อยลูกกินพอกูค่อยลูกกินปี้เลยจอยมันควงขึ้นซ่าน ซ่านยกควงซ่านว่านายเพียกมาพิษไหม คนมังคุดอยู่ในแดนโจทย์ก็จริงแต่ปลายกิ่งอยู่ในแดนของนายเปียกเป็นเจ้าเลยนายเปียกสามารถ ค่อยลูกกินได้ กูกินเป้ทีนี้ทำใจได้คนอยู่แดนมันก็จริงแต่กันปลายกิ่งอยู่แดนกูกูเตื้อกูมีจิต กินลอดกินลอด พอดีกูกินเพลินได้จอยเมียมันมายืนตั้งหญ้าริมแดน ตีนอยู่ในแดนมันแต่โกงโกงบงลำไปแดนกูดู นี่เลยกูตอนนั้นไม่ใช่ได้อยู่กับประเทศไทย ไปอยู่น้อยอยู่เพชรบูรณ์ แค่น้อยปนไม้ล่าไปอ๋อร้อนปีบูน ไม่ใช่เพชรบูรณ์โอ้กูนอกบุญบุญ อ๋อบ้านบ่บุญนะพอรับ ฉันจะสะกดให้มันหลับตอนนี้จะกดให้รับแต่ตอนนี้เอาไปเป็นพวกใช่การทำใจตึนกันนั้นตกลง นายพูนแกไม่ต้องบอกให้พ่อฟังนะไม่บอก ก้าวไปได้ เรียบร้อยโอ้ ชาติน้ำเอ้ย ไปพาไปที่ถ้ำที่เรานอนเมื่อคืนนี้ มึงรออยู่นี้เดี๋ยวคิดควายกูหมดแก๊สแล้ว ใช่กูเข้าไปหลักกองโบนูน สุดยอดเลยใช่ ได้แล้ว กองคอยไม่รู้คอยใส่กางเกงแดงเปรบ จุกไว้ในเรียบร้อยทิพไม่รู้อ๋อ คุณลักมาแล้ว หลักอะไรคิดควายใครก็เลยเลยคิดควัก หลักคิดควายเออ เนี่ย เห็นมือมิ้นบนันกูเลยแจ้งกักทีกัน ไอ้ไรหลักแจ้งก้อยนี่แหมม เมื่อได้บาจามนุษย์นี่สุดดีนะ ที่บากผักตัดจงมาดงยะ ที่บากผักตัดจงหรือมาดงนะ หันมาบอกผู้เปียกหรือมาเรียกยอตาแต่จะกังกา ที่นามัน เลยยกตาวันที่จอคี ออกจากกลางกาที่นามัน เลยยกตาวันที่จอคี บุตรบา ตื่นขึ้นมาจากการหลับเลี้ยวซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นสามี จึงได้เรียกนายหนูนุ้ยและนายเท่งมาตรงนี้ พี่เท่ง เท่ง พี่หนูนุ้ยเออ เกิดเรื่องไรไม่ทราบกับ ฟ้าชายหายไปไหนไม่ทราบโอ้ ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นมีเนี่ย ฟ้าชาย ฟ้าชาย พี่คง อาจจะได้รับอันตรายก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นู่นนุ้ยเร็ว ยกขึ้นตะกว่าใจจุนแล้ว พอพลิกฟื้นตื่นมา พอไม่กันนาคนรัก กว่าใจ ไม่รู้ว่าพี่แบกปักไปควายนะ ท่านมาเรียกร้องยอตาริกาไต ปลอหน้าใหญ่ตื่นมา ไม่งั้นนากว่าใจ พระคงไปไหนไม่รู้พี่เท่ง ไอ้นู่นลุย ไอ้ไม่เปรตเองไอ้เปรตซอย คิดควายหัวมา ลูกหัวหัวเลยที่เนี่ยใกล้หัวใกล้แจ้งตังไว้ ไม่กูไม่ได้มั่วไม่ต้องอุบาท เนี่ยเปรต หรอ บ้าแล้วอะไรหรือพี่หนุ่ยคิดควายจุนกับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้อง จัดการไงนัวน้องบุตรบารับผิดชอบกว่าใจอรูปนน้อย แต่ยังใกล้กว่า หาดเปรต แจ้งโปรไม่พอไอ้อุ้ยปลุกแจ้งไว้เรา เต้าอีตายเลยยังไม่รู้เรื่องจากวันเลยไม่รู้เรื่องจากวันหรือ ไม่รู้น้อยนี่ อะไรนะพี่หนุ่ยไม่เรื่องคิดไว้นี่ครับ ก็บอกแล้วว่าน้องรับผิดชอบแล้วก็รับผิดชอบอยู่นู้น อย่าใครอ่ะเออ ตามคว้าใจมาทางนี้ดีกว่าพี่เท่งกลับมาแล้ว เสียเวลาตัวเดียวใจกว่าใจจุนแล้วเป็นเรื่องอื่นนะ เมื่อเราโตกลงโทษ ไปตามไปเลยทางนู้น เดี๋ยวไอ้เจ๊งอย่าไปเดี๋ยว ซอยใกล้กว่า กลับไปถึงเมืองกูตุนตัวพระราชา ตุนว่าเปลือกูตุนว่า ตุนว่าเปลือสมมติว่ากูเป็นเจ้าเมือง ฮะ สมมติว่ากูเป็นเจ้าเมือง ครับถวายบังคมกับม่อมพอครับ ว่าไงนายหนุ่ย คือในขณะที่เราก็ม่อมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป่า เราก็ม่อมนอนปักเพื่อจะก้าววันก้าวยามกาต่อไป แล้วเป็นยังไงคือคนกระบวย ห้ามบอกว่ารักเจงไข่นะ ให้สุภาพคือคนกระบวยห้ามบอกว่ารักเจงไข่บอกว่ารักเจงไข่กู สั่งประหารซะเลยพูดจาไม่สุภาพ เออคนกระบวย คนกระบวยเขื่อนนั่งองค์กระจาดรอบลังครับว้า พรำจนได้ปริ้นเลยนะ แต่ก็รอยเต็มกายใจคนรัก ปีแบกปักปากไก่ ปีหน้าแปลกไว้นะ ป่าโยแต่บักหน้าก็ริพันป่าไพรตั้งหน้าใหญ่มาเต็มใจ ก็ตั้งไว้ใจปะเนน และตั้งหน้าใหญ่มาตามใจ ก็ตั้งไว้ใจปะเนน ในขณะที่ บุษบาตามหาคว้าชายเทพกรอยู่ที่กลางป่า จะนำท่านผู้ชมมาพบกับ เสงอัคคี จะได้พาคว้าชายเทพกรมากักขังไว้ที่ในถ้ำแห่งนี้ เวลาผ่านมาสามวันแล้ว ที่เธอพลอดรักกับพระองค์ยังมีความสุข คว้าใจจะหนีจากถ้ำแห่งนี้แต่ก็ปรากฏว่าบุคคลทั้งสาม กีดกันเอาไว้ไม่เธอ ไม่พระองค์จากป่าแห่งนี้ไป อย่างเช่นวันนี้ และคว้าใจจะทำยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านผู้ชมติดตามต่อมาครับ พอจุดดีใจได้ใจ ไม่อยู่ที่ควายดงป่า ป นี่แกมแต่ได้แกงองประสงค์สี จามวันปันชื่นบานในฤดี ได้ผู้มีมารวมเรียง เคียงกายตัว อยากพากลับไปแต่งงาน